ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีแผนอะไรแต่ว่า เราเดินตามมันดีกว่า มันเริ่มขยับแล้ว เมื่อกี้นี่มันมองจ้องฟ้าอยู่ตั้งนาน มันมีอาวุธด้วยเวย นั่น เริ่มทะเลาะกับต้นไม้ เหมือนบัวขาวไม่ผิดเลย แม่งชอบทะเลาะกับต้นกล้วย นี่มันไม่คิดจะไปไหนเลยเหรอเนี่ยฮะ เห็นมันยืนอยู่ตรงนี้เกือบ10นาทีแล้ว นั่น จากนั้นก็ออกเกม เสียเวลายืนเฝ้ามองมาตั้งนาน อุตส่าห์ยืนให้กำลังใจตั้งนาน ห่างๆแบบห่วงๆ สุดท้ายก็ทิ้งกันได้ ฝนก็ตก อาหารก็เหลือน้อย ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าผมเดินตามทางไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็น่าจะเจอเมืองอะไรสักเมืองเนี่ยแหละ แต่นะผมก็ไม่เคยเดินมาแถวนี้มาก่อนเลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนเนี่ย ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็อาหารอะไรก็เริ่มหมดแล้ว ผมว่าผมจะตั้งแคมป์หน่อย แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องการหิน ได้มาละ1ก้อน ก็อย่างน้อยใน crafting list เนี่ยมันเขียนว่าผมต้องการหิน4ก้อนนะครับ แล้วจากนั้นผมต้องหาเนื้อด้วย ซึ่งผมยังไม่เจอสัตว์สักตัวเลย กวางหายไปไหนหมดไม่รู้ เฮ้ย แม่งเอ้ย น้ำหนักเกินอีก อ๋อ ต้องทิ้งใช่ไหมเนี่ย นะ ยังอีก ไอ้นี่ ถ้าเก็บขึ้นมาอีกทีนึงจะไปโยนทะเลเลยนะเนี่ย มันก็ใช้เวลาพอควรเลยนะเนี่ย ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้ามีคนเอาปืนสั้นมาจ่อหัวตอนเนี้ย โอเค ได้มาแล้ว ทิ้งไป เราไม่ต้องการ โอเค เราแค่ต้องหาที่ดีๆนะครับ ที่จะไม่มีคนโผล่มา จากนั้นเราก็จะตั้งแคมป์กัน ดูเหมือนว่าเราจะเจออาหารของเราแล้วครับ เสียงมาจากข้างหน้าผม เรียบร้อย โอ้โห หมาป่าสีฟ้า ไก่พันธุ์ เราต้องการแค่เนื้ออย่างเดียว โอเค ตอนนี้เราก็จะหาที่ดีๆนะครับ ตั้งแคมป์ไฟเออร์ ผมอยากได้ที่ที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนผ่านมา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในป่าเนี่ยมันจะมีคนมากน้อยแค่ไหน แต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่ที่ดีนะเนี่ย แบบว่า หลบฝนไปด้วย ไม่ได้ เราต้องพื้นเรียบอย่างเดียว โอเค ช่วยไม่ได้ งั้นเราก็ มาตรงนี้แทนแล้วกัน นั่นแหละ ต่อไปก็ใส่เนื้อไปสินะ แล้วไงต่อล่ะ เออฮะ แล้วไงต่อล่ะ เราขาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย อย่างเช่นพวก อ๋อไม้ โอเค งั้นเราต้องไปหาไม้ ผมลืมไปได้ไงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เบสิกที่สุดเลยเนี่ย ในการก่อไฟ หวังว่าจะไม่ต้องใช้ไฟแช็กหรอกนะเนี่ย <gasps> โอ้ เสร็จสักที ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่ามันอยู่ประมาณ 6 ถึง 9 นาทีมั้ง ประมาณเนี้ย กว่าเนื้อจะสุก โอเค เราก็เดินทางต่อ เซิร์ฟเวอร์ restart ของส่วนหนึ่งก็หายไป นี่มันเป็นครั้งที่2ของผมละ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา แต่อย่างน้อยก็ดีกว่า DayZ แหละ ที่มันหายไปทั้งตัวเลย ลาโลกไปซะ หลังจากเซิร์ฟเวอร์ restart ไอ้นี่ก็ตายทันทีแล้วฮะ โอ้โห แล้วมันก็ไปเจอของดีซะด้วย ขอบคุณมากไอ้น้อง หวังว่าจะได้เจอกันอีก ก็หลังจากที่ผมตั้งแคมป์ในป่านี่ ผมก็ได้ไปคล้ายๆเหมือนบังเกอร์ หรือว่าที่พักของทหารนะครับ จากนั้นผมก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาเอา M4 ไม่ใช่ M4 ดิ ปืน Semi Auto Rifle มาให้ผม 3คนข้างหน้าผม เหมือนจะไม่เห็นผมนะเนี่ย ผมจะปล่อยมันก็ปล่อยไปได้นะ แต่ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ดิ รู้สึกหมั่นไส้มันยังไงไม่รู้ โอเค เก็บไป2 อีกคนนึงก็วิ่งป่าราบไปละ กระสุนหมดด้วยผม ดูซิศพอยู่ไหน อย่างน้อยก็มีชุดเกราะนะเนี่ย คุณรู้อะไรไหม 2 ใน 3 แล้วผมก็เลือกยิงคนที่ห่วยที่สุดเลย คือว่าไอ้2คนนั้นมันไม่มีอะไรเลย โอเค คนแรกมันมีชุดเกราะใช่ไหม แต่มันไม่มีปืน อีกคนนึงก็มีแค่ปืนสั้น แต่โชคดีนะที่มันมีกระสุนปืน M4 ของผม ไม่ใช่ M4 ปืน Semi Auto Rifle พูดผิดตลอดเลย <laughs> แต่ไงก็ตามตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเมืองแล้ว แค่เป็นเมืองที่บังเอิญผ่านมานะ เสียงรถตำรวจ แล้วก็ศพคน โอเค มีคนอยู่ตรงนี้ แป๊บหนึ่ง เราไม่รู้ว่ามันมีปืนอะไร มันอาจจะมีช็อกกันก็ได้ หลบก่อน แต่ผมแน่ใจว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงชักปืน ผมก็กังวลข้างหลังเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้นี่ เหมือนกับว่าเราเดินผ่านนรกมาเลยนะเนี่ย โอเค ผมจะไม่เสียเวลากับมัน ผมอยากจะรู้ว่าตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้ามันตามผมมา ก็ช่วยไม่ได้ โทษทีน้อง พี่ได้ยินเสียง ก็เลยตามมา ก็ว่าอยู่แล้ว ตรงนี้มันชอบมีคนเอา sniper มาส่อง ผมได้ยินเสียงเท้า แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืน จากแถวรถตำรวจ เสียงเท้าใกล้เข้ามาละ เจ้าของศพ Headshot ตายครั้งที่2ไป กลับมาเอาไม่ได้แล้วล่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าอัปเดตใหม่เนี่ย คุณสามารถพกปืนได้ <laughs> หลายปืนอยู่นะเนี่ย มันเป็น Reload Animation ที่สวยแล้วน่าพอใจมาก ผมชอบ ก็เสียงรถตำรวจก็หายไปแถวปั๊มนะครับ ผมคิดว่ามันต้องมาจอดเติมน้ำมันแน่เลย แต่ว่ามันไม่อยู่ เอ้ย มันอยู่ตรงนั้น โอเค จะไหวไหมเนี่ย อือหือ นั่นมันกี่ตัววะเนี่ย กระสุนหมด โอเค พี่น้อง ตอนนี้เรามีปัญหาละ ตอนนี้เรามีปัญหาละ มันมีกี่คนวะนั่นน่ะ น่าจะ4คนนะเนี่ย 1คนอยู่ในรถตำรวจ อีก3คน โดดออกมา เรามีปัญหาแล้วล่ะพี่น้องครับ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกของผมที่ผมมาเจอคนจำนวนเยอะกว่า ผมเจอมาเยอะละ 1 ต่อ 3 1 ต่อ 4 1 ต่อ 5 ก็เคยนะ แต่คนพวกนี้เขาไม่รู้เลยว่าจำนวนเยอะกว่ามัน คือว่าจำนวนเยอะกว่ามันก็ได้เปรียบจริง แต่ว่าคนพวกเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกประจำว่าเขาอ่ะจะฆ่า ผู้เล่นที่ไม่มีอาวุธ เขาเลยไม่ค่อยจะมีประสบการณ์ PVP ไม่รู้ดิ มันคือวิธีมองโลกของผม บางคนมองอีกแบบหนึ่ง ผมมองอีกแบบหนึ่ง บางคนอยากเดินไปซ้าย ผมอยากเดินไปขวา แต่ยังไงก็ตาม ผมว่าผมจะทิ้งปืนเซมิของผมตรงนี้แหละ ผมไม่อยากให้มันเอาปืนผมไปฆ่า <laughs> คนอื่น <laughs> ทิ้งแม่งไว้ตรงนี้แหละ อย่างน้อยเราก็ ฆ่าคนที่เลือดน้อยมากที่สุด ก็เป็นเรื่องที่ดี เสียงปืนมาจากตรงไหน ยังไม่รู้เลย อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ เขาไม่มีประสบการณ์ PVP ขนาดแค่เสียงปืนยังแยกไม่ออกเลย ว่ามาจากทางไหน ทั้งที่ตัวเองอยู่ใกล้มากที่สุด เก็บไป2คน เหลืออีก2คนพวกนี้แต่งตัวเต็มยศนะ หมวกทหาร ชุดเกราะกันกระสุน แต่ขาดแค่ประสบการณ์เฉยๆ ก็อีกคนหนึ่งนี่ มันไปหลบที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วรถตำรวจก็เงียบไปเลย คงจะไปรับเพื่อนอีก2คนละมั้ง อีกคนหนึ่งก็น่าจะเฝ้าศพ ไม่ให้ผมไปรูทเพื่อนของมัน พอมีคนยิงกลับมาเนี่ยมันค่อย entertain หน่อย แต่มันก็ ไม่ตื่นเต้นเท่า DayZ หรอกนะ เกมนี้ ไม่มีของที่ผมต้องการเลยเว้ย อ้าว บั๊กอีก โอเค รถตำรวจ อยู่ไหน ก็รถตำรวจก็เหมือนจะหายไปเลยนะเนี่ย อย่างที่ผมบอกมันต้องไปรับเพื่อนมาแน่ๆ ซึ่งถ้าผมจะ เราต้องอย่าลืมว่าเกมนี้มันยิงทะลุกระจกไม่ได้ หรือว่าได้วะ แต่ตอนนั้นมันไม่น่าจะได้นะ ผมไม่น่าจะพลาดขนาดนั้นนะ เจ้าของศพ ต้องมาด้วยแน่ๆ อย่างน้อยคนหนึ่งอะ นั่นไง ดูเหมือนเขาจะหาศพตัวเองไม่เจอนะเนี่ย โทษทีน้อง มันอาจจะช่วยทำให้น้องเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่มีปืนแล้วโดนน้องไล่ฆ่าเนี่ย มันรู้สึกยังไง โอ้ เสียงปืน